ตำรวจเนี่ยได้มีการเร่งนะครับเพื่อจะไล่ล่านะครับตัวมาเฟียพม่านะครับที่แต่งตัวเนี่ยคล้ายกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีการเรียกค่าคุ้มครองนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดแถวย่านตลาดบางบอนนะครับเอาไปดูจากเหตุการณ์นี้ครับทางด้านพันตำรวจเอกกฤเดชนะครับจันเพชรเนี่ยผู้กำกับของสน.บางขุนเทียนครับได้นำกำลังฝ่ายสืบสวนนะครับของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 และก็ฝ่ายป้องกันและปราบปรามของสน.บางขุนเทียนครับเข้าทำการตรวจสอบนะครับบริเวณพื้นที่นะครับตลาดนะครับสดนะครับสิริชัยนะครับหรือว่าชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าตลาดบางบอนนะครับแขวงและเขตบางบอนกรุงเทพมหานครหลังจากที่กรณีนะครับที่มีโซเชียลเนี่ยได้มีการแชร์คลิปว่ามีหญิงชาวเมียนมาเนี่ยรายหนึ่งนะครับออกมาไลฟ์สดและก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าถูกแก๊งนะครับชาวเมียนมาเนี่ยที่แต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยมาทำการข่มขู่นะครับรีดไถเงินนะครับค่าคุ้มครองแถวแถวนะครับตลาดบางบอนพร้อมด้วยข้อความว่าเป็นชาวพม่าเป็นชาวเมียนมานะครับแต่ว่าแต่งชุดตำรวจไทยได้ด้วยหรือนะครับนี่ก็เลยทำให้นะครับนอกจากนี้ครับยังมีผู้ใช้ TikTok อีกช่องทางหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์รูปนะครับเป็นผู้ชายเนี่ยแต่งตัวนะครับในการสวมใส่เสื้อกั๊กนะครับคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยืนเรียงกันนะครับโดยในรูปเนี่ยยังมีข้อความระบุว่าอย่างนี้ครับว่ามีประชาชนส่งข้อมูลมานะครับอยากจะทราบว่ากลุ่มพม่าเนี่ยเป็นใครได้พากันเนี่ยสวมใส่เสื้อกั๊กนะครับมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ยังมีบัตรห้อยคอนะครับแล้วก็มีการลงไปใน TikTok เนี่ยกันเต็มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นร้านนะครับเหล้าแล้วก็คาแคร์แถวแถวนะครับพระราม 2ครับต่อมาครับทางด้านผู้กำกับของสน.บางขุนเทียนเนี่ยนะครับจึงได้นำกำลังเนี่ยลงไปพูดคุยนะครับกับผู้ดูแลตลาดบางบอนครับพร้อมกับนะครับมีการสอบถามทางพ่อค้าและก็แม่ค้าแล้วก็ชาวต่างด้าวนะครับที่เดินอยู่ในบริเวณตลาดพร้อมกับนำรูปนะครับเนี่ยรูปภาพนะครับของบุคคลต่างด้าวที่อ้างว่าเป็นมาเฟียและมีการสวมใส่เสื้อกั๊กคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพอพูดคุยว่าเคยพบเห็นหรือไม่นะครับชาวบ้านนะครับร้านตลาดก็ยืนยันครับว่าไม่เคยเห็นนะครับนะมาอย่างนี้มาก่อนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับโดยทางด้านผู้กำกับครับหลังจากนี้นะครับก็จะลงไปตรวจสอบนะครับตามที่ปรากฏนะครับทางโซเชียลแล้วก็มีการนำกำลังฝ่ายสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของบางขุนเทียนจำนวนกว่า 40 นายนะครับลงไปในพื้นที่ตลาดบางบอนนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมี 4 ตลาดนะครับเพื่อทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูนะครับแรงงานต่างด้าว ทำผิดกฎหมายหรือไม่รวมไปถึงนะครับจะมีการดูแลนะครับต่างด้าวที่เดินทางนะครับมาจับจ่ายใช้สอยนะครับว่ามีการพกพาพาสปอร์ตถูกกฎหมายหรือไม่ด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าอ่ะไหนๆก็ลงไปในพื้นที่แล้วก็ทำให้หมดมันเลยทีเดียวนะครับด้วยการตรวจไม่ว่าจะเป็นบัตรที่เข้ามาอย่างถูกต้องหรือว่ามีพาสปอร์ตมาหรือไม่นะครับเพื่อการกันที่ผู้คนต่างด้าวเนี่ยหลบหนีเข้าเมืองนั่นเองนะครับนะจากปรากฏในคลิปนะครับจะเห็นเลยว่าบุคคลต่างด้าวที่สวมใส่เสื้อกั๊กสีดำและก็มีการเรียกร้องค่าคุ้มครองนะครับเบื้องต้นจากการสอบถามพ่อค้าและก็แม่ค้าภายในตลาดเนี่ยไม่พบบุคคลดังกล่าวนะครับเข้ามาเรียกเก็บเงินนะครับบริเวณพื้นที่ของตลาดบางบอนนะครับทั้งนี้ก็ตามนะต้องติดตามกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถามต้นตอก่อนว่ามันมีแบบนี้จริงหรือไม่เพราะว่าบางทีนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยอาจจะเป็นคนชาวเมียนมาด้วยกันนะครับแต่ว่าด้วยความคับแค้นหรือว่าด้วยการอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ชาวพม่าที่บอกว่าเป็นมาเฟียแล้วก็แต่งตัวแบบนี้ใส่เสื้อกั๊กคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยนะครับก็ต้องดูกันนะครับว่าเดี๋ยวพอผู้กำกับลงไปแล้วทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายในการติดตามนะครับเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ก็จริงๆพี่เห็นคลิปแล้วแหละแต่ว่า คือแผนต่างๆเนี่ยที่จะตรวจตรงตลาดบางบอนเนี่ยก็วางแผนกันไว้อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยร่วมทางสน.บางขุนเทียนทั้งฝ่ายปราบปรามแล้วก็ฝ่ายสืบสวนนะครับแล้วก็ทางสืบ บกน.9นะครับรวมกำลังประมาณ40คนก็ลงตรวจพื้นที่ทั้งตลาดทั้ง4ตลาดนะครับตรงแยกบางบอนเนี่ยมันมีตลาดอยู่4ตลาดนะครับก็ลงตรวจพื้นที่ทั้งหมดนะครับตรวจพื้นที่ที่ทั้งหมด1ตรวจเพื่อดูว่ามีแรงงานต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ2มีต่างด้าวที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมีพาสปอร์ต มีวีซ่าถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วก็3อาจจะกลุ่มคลิปอาจจะคลิปที่เราดูเนี่ย เราจะมาดูว่ามีกลุ่มบุคคลมาเรียกร้องซึ่งเป็นคนต่างด้าวสวมเสื้อกั๊กสีดำนะครับ จะมาเรียกเก็บค่าคุ้มครองหรือไม่นะครับซึ่งเบื้องต้นที่ตรวจดูถามเจ้าของถามผู้ดูแลตลาดนะครับแล้วก็ถามแรงงานต่างด้าวถามผู้ค้าที่อยู่ในตลาดก็ยังไม่พบยังไม่ปรากฏคนกลุ่มนี้มาเรียกเก็บเงินในพื้นที่ของตลาดตรงแยกบางบอนนะครับ
แล้วหลังจากนี้เรา จะไปติดตามหาบุคคลที่โพสต์หรือไม่
ในส่วนการติดตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องติดตามคนโพสต์มาดูว่าเพราะเหตุใดถึงบอกว่าเป็นตลาดบางบอนนะครับ เพื่อที่จะได้ข้อเท็จจริงให้มันกระจ่างครับผมครับ